สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาไปทำความรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของแหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ เชื่อว่าหลายท่านต้องนึกออกแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เขื่อนแม่กวงอุดมธารา ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน และตอนนี้นะคะก็ได้มีแหล่งน้ำสำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งค่ะ นั่นก็คือประตูระบายน้ำบ้านแม่ปูคาเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ แต่แหล่งน้ำแห่งนี้จะสำคัญขนาดไหนแล้วก็ช่วยเหลือราษฎรได้อย่างไร ต้องไปสอบถามจากทางท่านนี้เลยค่ะผอ.อัธยา อันนบเพชร ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะ เรื่องของโครงการชื่อเต็มๆของประตูระบายน้ำแห่งนี้ชื่อว่าอะไรแล้วก็ตั้งอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับโครงการนี้ชื่อเต็มๆก็คือชื่อโครงการประตูระบายน้ำแม่ปูคาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ปูคาเหนือหมู่ที่ห้าตำบลแม่ปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่ที่สันกำแพง แล้วอย่างนี้จริงๆแต่เดิม อยู่ที่แม่ปูคาเขามีลำน้ำแม่ปูคาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มา ของโครงการนี้ให้ให้ได้รับครับ
ได้เลยค่ะ
ที่มาของของโครงการนี้ก็คือ มีราษฎรนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณลุงบุญทรงจีนานะครับได้ทำหนังสือฎีกา ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ แล้วก็มีหนังสือตอบรับเป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืมค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางสำนักงานกปรกับกรมชลประทานได้ร่วมกันพิจารณาในเรื่องของว่าประตูน้ำแห่งนี้ที่ราษฎรร้องขอเนี่ยมีความเหมาะสมไหมจะช่วยเหลือราษฎรความเดือดร้อนของเกษตรกรยังไงครับ
ค่ะ
ทีนี้ของทำไมถึงมีปัญหาขอพระราชทานเอ่อหนังสือถวายฎีกานะครับของราษฎรคือ
อืมค่ะ
ของแม่ปูคาเนี่ยเองเนี่ยแม่ปูคาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและรักษาแม่กวงดงพารา ถึงเนื่องจากเขื่อนแม่กวงเราเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องการ ส่งน้ำให้ไม่ถึงในพื้นที่นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จุดที่ตั้งของเนี้ยเดิมเนี่ยเป็นฝายชาวบ้านหรือเขาเรียกว่าฝายชั่วคราวเวลาหน้าน้ำมาก็จะพัดทำให้ฝายเนี่ย ค่อนข้างจะเสียหายทุกปีเกิดอุทกภัยนะครับในหน้าแล้งก็ไม่มีไหนน้ำเด็กกัด ราษฎรเดือดร้อนก็เลยการ
อืม
ให้ขอให้สร้าง อาคารดังกล่าวครับ
ค่ะแสดงว่าฝายชั่วคราวนี่ก็คือถ้าน้ำมากก็จะพังต้องซ่อมกันตลอด
ใช่ครับต้องซ่อมกันทุกปีครับ ฉะนั้นราษฎรเองก็ค่อนประสบปัญหารวมทั้งอุทกภัยด้วยครับ
อืมค่ะ อ๋อ แล้วนอกจากตัวฝายแล้วแหล่งน้ำหรือแหล่งกักเก็บน้ำในบริเวณนั้นเนี่ยแต่เดิมก็คือไม่มีใช่ไหมคะผอ
ไม่มีครับเนื่องจากมันเป็นลำน้ำธรรมชาติครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
กับระบบส่งน้ำของโครงการแม่กวงเองนะครับตอนนี้โครงการแม่กวงเองเนี่ยเป็นโครงการอันเนื่องจากผลิตการที่ในรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานให้ก่อสร้างนะครับแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปดสิบหก นี้ปัญหาก็คือเรื่องปริมาณน้ำที่เขื่อนแม่กวงเนี่ยไม่สามารถที่จะไป ส่งไปให้กับพื้นที่ดังกล่าวของบ้านแม่ปูคาได้เต็มศักยภาพครับก็ต้องอาศัยลำน้ำสาขาเช่นลำน้ำแม่ปูคาลำน้ำห้วยเมืองงาต่างๆที่มาช่วยมาเสริมมันก็เลยไม่มีแหล่งน้ำอื่นเลยหรือไม่มีอาคารบังคับน้ำต่างๆที่จะช่วยราษฎรในเขตพื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับหนังสือฎีกาจากชาวบ้านที่ขอพระราชทานแหล่งน้ำนามานะคะหลังจากนั้นทางกรมชลประทานได้มีการ พิจารณาในเรื่องของการก่อสร้างประตูระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำให้กับพื้นที่ตรงอำเภอสันกำแพงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จากที่ ทรงรับไว้ในเป็นโครงการเนื่องจากพระดำรินะครับ ทางกรมชลประทานพร้อมกับสำนักงานกปรครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับที่นาโครงการหรืออันไหนที่จะเป็นลักษณะที่จะช่วยเกษตรกรในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับก็เป็นที่มาของลักษณะของโครงการก็คือเป็นการก่อสร้างอาคารระบายน้ำนะครับ ขนาด สิบเอ็ด เมตรนะครับยาว สี่สิบ เมตรก็จะมีบาน
ค่ะ
มีบานสองช่องนะครับช่องละ ห้า เมตรสูง สี่ เมตรนะครับแล้วก็ก่อสร้างระบบส่งน้ำของ ของประตู แม่ปูคานี้กว้างประมาณ สอง เมตรสูง หนึ่ง เมตรความยาวประมาณ สองร้อยเก้าสิบสอง เมตรครับ
ค่ะ
เพื่อบรรเทา ความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของ หน้าฝนและก็หน้าแล้งครับ
อืมแล้วจริงๆตรงนี้ค่ะผอ.พื้นที่ณปัจจุบันที่สร้างเป็นประตูระบายน้ำแบบนี้เขาสามารถสร้างเป็นที่กักเก็บน้ำในรูปแบบอื่นได้ไหมคะอย่างเช่นสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำไปเลยอะค่ะ
เอ่ออย่างนี้ครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมเนื่องจากพื้นที่จะเป็นพื้นที่ทางเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นพื้นที่ราบนะครับเป็นพื้นที่การเกษตร
ค่ะ
ฉะนั้นจะการเอ่อไม่สามารถที่จะทำเรื่องของอ่างเก็บน้ำได้
อ๋อ
เราก็ ฝายทีนี้ฝายเนี่ยเวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บกักได้เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาโครงการเป็นปตลเขาเป็นประตูระบายไว้เก็บกักในช่วงหน้าน้ำเราก็จะพยายามประตูน้ำนะครับช่วงหน้าแล้งเราก็ปิดประตูน้ำแล้วก็เก็บน้ำได้ซึ่งจะมีความสูงประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่น ลูกบาศก์เมตรก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่ ตรงบริเวณบ้านแม่ปูคาครับ
ค่ะอ๋อก็เก็บน้ำได้ สองหมื่น ถึงสามหมื่น
ก็
ลูกบาศก์เมตรแบบนี้ถือว่าเยอะไหมคะผอ
ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะมากครับแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มีพื้นที่อยู่ที่ที่เราหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยช่วยเหลือพื้นที่ประโยชน์ประมาณ สองร้อยกว่าไร่นะครับปริมาณน้ำเนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ของชาวบ้านได้นะครับเพราะมีลำน้ำลำน้ำที่มาเติมตลอดในช่วงหน้าแล้งครับ
อืมแล้วอย่างช่วงเวลานี้ล่ะคะหน้าฝนกทมนี่ฝนหนักน้ำเยอะเลยทางเชียงใหม่ตรงบริเวณนี้น้ำสามารถกักเก็บได้เยอะไหมคะ
ก็ อย่างนี้ครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับในช่วงของทาง ภาคเหนือตอนนี้ก็คือร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยจะลงไปทางใต้ก็คือภาคกลางตอนล่างแล้วก็กทมที่เจอฝนแต่ทางเหนือเนี่ยจะมีน้อยมากครับเพราะใกล้เข้าสู่
ค่ะ อ๋อ
คือหลังจากที่เราก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยต้องนำเรียนว่าเราก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
หลังจากนั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรามีปริมาณฝนที่มากกว่าค่าเฉลี่ยทางเหนือเนี่ย ชาวบ้านเองเกษตรกรโดยเฉพาะแถวด้านท้ายของกตลแม่ปูคาเนี่ยไม่เคยเกิดอุทกนะครับ
อืม ค่ะท้ายประตูระบายน้ำก็คือไม่เคยเกิดอุทกภัยอีกไม่ต้องมานั่งซ่อมฝายกันเหมือนปีที่ผ่านๆมา
ใช่ครับแล้วก็ไม่เกิดน้ำที่เอ่อท่วมบริเวณของพื้นที่การเกษตรด้านเหนือด้วยทำให้
อืมค่ะ
ความเป็นอยู่ว่าสภาพ สภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้นนะครับแล้วก็มีรายได้ยกฐานะความเป็นอยู่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับส่วนหนึ่ง และทีนี้เองในส่วนของสำนักงานกมลเราคิดต่อ นะครับนอกจากสร้างอาคารแล้วเราจะคิดต่อจนถึงให้สุดก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับจนถึงการคือการก็ทั้งหมดเลยเราจะสามารถที่จะพิจารณาการที่จะทำระบบเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับของประตูนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่เนี่ย สองพัน ไร่ นะครับจาก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่เป็น สองพัน ไร่ซึ่งเราได้มีแผนในการดำเนินการ แล้วร่วมกับทางสำนักงานตำรวจ นะครับก็คือเอาผลผลิตต่างๆนะครับที่ได้จากในพื้นที่นะครับมาแปรรูปเป็นการเป็นรัฐบาลชุมชนและส่งออกมาก็คือให้เบ็ดเสร็จ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือการวางแผนในอนาคตที่ทางกรมชลประทานมีแผนงานที่จะบริหารจัดการน้ำแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แล้วตอนนี้ค่ะวิธีการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีกลุ่มชาวบ้านเขามามีส่วนร่วมในพื้นที่หรือว่าในโครงการตรงนี้ด้วยไหมคะผอ
ครับมีครับคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ในพื้นที่ เอ่อโครงการของโครงการแม่เกิดด้วยนะครับซึ่งมีกลุ่มผู้ใช้น้ำอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างเข้มแข็งนะครับมีสมาชิก
ค่ะ
มีสมาชิกทั้งหมดประมาณแปดสิบหกคน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการน้ำนอกจากทางชลประทานแล้วเราก็จะร่วมกับทางกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็ เจ เอ็น ซี เจ เอ็น ซี ก็คือ สมาเอ่อสมาคมกลุ่มบริหารการใช้น้ำของเขื่อนแม่กวงในการไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษานะครับการบริหารจัดการน้ำร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของเกษตรกรท้องที่ท้องถิ่นและก็ผู้ประกอบการในการช่วยกันบริหารจัดการน้ำครับผม
อืมค่ะก็มีหลายภาคส่วนมาร่วมมือกันเพื่อที่จะพัฒนาแหล่งน้ำตรงนี้นะคะให้สามารถกระจายน้ำสร้างสุขได้อย่างยั่งยืนต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณทางผอ.อัธยาอันนบเพชรผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราที่มาร่วมพูดคุยมาเล่าให้เราได้ฟังกันนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไมถึงต้องทำเป็นประตูระบายน้ำแบบนี้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนแหล่งน้ำแห่งแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้กระจายน้ำสร้างสุขให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย หรือว่าจะติดตามทาง YouTube ก็ได้ค่ะ YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปรร่วมสืบสานงานพระราชดำริ